อย่าพยายามเลย นายกลับไปเถอะ ฉันก็อยากมีชีวิตของฉัน
ที่รักคงจะพูดเพราะความโกรธอะ เอาอย่างนี้ไหมที่รักอยู่ที่นี่ไปก่อนนะยังไม่ต้องกลับไปที่ไร่ ส่วนผมก็จะมาหาที่รักทุกอาทิตย์ แล้วมาดูกันซิว่าถ้าที่รักไม่ได้เจอผมอะจะคิดถึงผมอยู่หรือเปล่า แบบนี้ดีไหมอะ
ฉันคิดถึงนายไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันกำลังจะแต่งงาน
ไม่จริงอะ ที่แกได้น้องวายไปแล้วยังไม่พอใจอีกเหรอ ยังจะดื้อด้านแย่งโบไปจากฉันอีกอะ
พี่เป็นคนบอกเลิกโบเอง จะหาว่าผมแย่งได้ยังไง
คุณพ่ออนุญาตให้เราสองคนแต่งงานกัน
ผมไม่ยอม
ทำไมอะ ที่นายยังบอกเลิกฉัน ไปสวมแหวนให้ผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าฉันได้เลย
ที่รักแต่งงานเพื่อประชดผม
ใช่
แล้วแกก็ยอม ทั้งที่แกรู้ว่าโบไม่ได้รักแกเลยแต่โบรักฉัน
ผมทำทุกอย่างเพื่อโบได้
ฉันจะขวางทุกทาง งานแต่งไม่มีทางเกิดขึ้นได้
ถ้านายอยากให้น้องวายมีแม่ นายก็ควรจะยินดี ในการตัดสินใจของฉัน
ที่รักเอาน้องวายมาบีบผมอย่างนั้นเหรอ ได้ ถ้าคิดว่าทำแบบนี้แล้วมีความสุขนะ ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกัน
โบ คิดดีแล้วใช่ไหม
โบขอบคุณนะ ที่พงยอมเล่นละครกับโบอะ
โบรักเขา แล้วโบจะทำร้ายตัวเองทำไม
เขาเอาโบไปแลกกับน้องวาย ขู่พงว่าจะฆ่าโบ โบรู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีค่าอะไรเลยในสายตาเขาอะ
แต่เขาก็ไม่ได้ฆ่า และพงก็รู้ว่าเขาไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก พงถึงไม่ได้ให้น้องวายไป แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เขารักโบมากนะ
แล้วที่เขาลากโบไปขังไว้ที่กลางป่า โบเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด คิดแม้กระทั่งจะให้โบเป็นเมียน้อยใบตองเพื่อแก้แค้นให้คุณนี เขาทำกับโบขนาดนี้ แล้วโบจะลืมเขาได้ยังไงอะ
คงอธิบายแทนเขาไม่ได้หรอกนะโบ แต่พงอยากให้โบมีความสุขมากที่สุดเท่านั้นเอง โบถามใจตัวเองดีกว่า ว่า โบรักเขาไหม
ไม่ โบไม่รักเขาแล้ว
BUGABOO อินเตอร์